สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนพี่น้อง มาตกปลาที่เดิมเช่นเคยครับ สวัสดีครับ ทุกแนว channel ครับ เหนื่อยเดินขึ้นสะพาน
สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องบานัทแสนใต้นะครับภารกิจเราเหมือนเดิมตกปลากันเหมือนเดิมครับ
ไปครับ
ยามวันหยุด
ไปที่หมายกัน วันนี้ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะ ไม่ได้เตรียมร่มมาเลย เมื่อวานโดนฝน เฮ้ยแต่วันนี้แปลกมากเลยผักตบไม่มีนะพี่น้องนะ
ไปกันเลยครับ
โอเค
เหมือนเดิมเช่นเคย
ถึงแล้วก็ท่อมน้อยคอยรัก สมเหยื่อก่อนนะพี่น้องนะ โชว์ได้จะบองมาด้วย
เป้าหมาย
ได้แล้วครับหมายแรกไม่ถึงไม่ถึงสองนาทีนะพี่น้องนะโอเคอ่ะโชว์แกะเลย ปลาตะเพียน โยนไปแป๊บเดียวเองนะอ่าโอเคอ่ะวางเลย
ใส่แก้ว
ถ่ายไม่ทันหรอกพี่น้องเอ้ย มันต้องมีคนรอถ่ายแต่ว่ามันนั่นเกิน โอเคครับ ตายจ้ะ อ๋อติดติดแล้วนะพี่น้องนะไม่น่าถึงห้านาที
นี่ใส่หน่อย
อ๋อเท่ากันไส้เท่ากัน
ใส่ปั๊บกินปั๊บเนาะ
ใส่ปุ๊บกินปั๊บเลยนะพี่น้องนะ วิ่งไปเอากล้องมาถ่าย แต่ไม่ทัน โอเควันนี้
รับใหม่เลยครับพี่น้อง
อ่ามาอีกแล้วครับ ตัวที่สามแล้ว ไซส์กำลังพอดีเลยครับทอดกรอบๆนี่โอเคครับขอบคุณครับ
ครึ่งขีดครึ่งขีด
ติดตามกันต่อ โอเค ลงไปเอาเบ็ดนะพี่น้องนะเบ็ดหัก
เรา
เจ้าอ่ะ
เรา
เอ้ยปานจงเวียนอยู่
เราไป
ฮะ
เรา
เจ้าข้างเลย
เราเรา
จะได้หรือเปล่า มุยโตมันดิ
ดูถูกข้าง
น้ำไหลเชี่ยวนะ ไอ้เตี้ยมึง
ปลาเตี้ยเมื่อมาทา มาทาตะกรอได้อันนั้นน้อย มาทาตะกัวได้ เติมหมด
ไปเริ่มเตี้ยมึง ว้าย เบ็ดเก่าแล้วนะพี่น้องหักเลยปึ้งเลย ปลามันดึงแล้วมันเอาเข้าไปทางไอ้ มันเป็นเหมือนว่าตรงนี้มันเป็น น้ำไหลมาแล้วไม้มันจะมากองกันอยู่ตรงอ่า ตรงเสาไฟฟ้า ฮะ นะ
เออวะ
โอ้ย มีของดีด้วยพี่น้อง มีปลิงด้วยเอ้ย
เยี่ยมเตะไหม
เย็ดเป็ดไม่เนาะ เอ้ย
สังเกตก่อน ชื่อคมวะ
อ่ะ เดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญเป็นคนดึงนะพี่น้อง แต่มันยังตกได้อยู่ แต่มันจะโยนยากแค่ไหน
ก็จะ ตักรอดได้จ้ะ
ไปเลย เปียสิวะ ไม่รู้มันติดอะไรนะดึงตั้ง ขนาด ดึงเอียงๆค่อยๆดึงเอง
วาย
ปิดให้แน่นเลย เฮ้ยหลุดไหม
เต
ขาดป่ะ
ได้อาจจะโกร
เออเฮ้ยตะกร้อก็มีเฮ้ยมันติดอะไรวะ
โอ้ยน้อง ถ้าได้ได้โกรโกรม
ไม่ติดอะไรเลย ผมว่าปลาแน่นอน
โคนี่ตึกโคนี่
ฮะ ของอเลยวะ
วีเลย
เออ
ตัวเลยบัตรเลย
อู้ไอ้นั่นวิทแรงเกิน
พี่เฮ้ย เนาเนาเนา
อยู่ไหมอยู่ไหม
ต้องอยู่แล้วรุ่นนี้แล้ว
อ๋อ โอ้ยนี่ ดึงปลาทีไรขาดทุกทีเลยโอ้อุ้ยไซใหญ่ไซใหญ่ไปดูไซใหญ่นะพี่น้องนะ ไปดูไซใหญ่ ดูไซใหญ่ไซใหญ่ ปลาอะไร ปลากระสูบ นี่ครับ ปลากระสูบไซโอ้ ปลากระสูบมันร้องก๊อกก๊อกอย่างเงี้ยพี่น้องนะ โอเค อืม
ว้ายเคยเฉลิงคนลุกเลย
แต่แต่ว่านี่แต่แต่
ใช่อันนี้
อืม
อ่ะนี่
เอาไปสู้จวนนี่นู่น
อืม
หักเป็ดก่อน โอ้ เราต้องมาแต่งกันอย่างนี้นะพี่น้องนะ
ตีน ตีนแต่ตีน นี่นี่ตีนเจ๊นี่
เฮ้ย
เอาเอาเอาข้อนี้ก่อน สงสัยต้อง เบ็ดนี้อู้น่าจะเกือบสิบปีอ่ะ สิบกว่าปีอ่ะเบ็ดนี้
คนลุก
รู้ไหม
อืมฟิต
ฟิตเลยบ่
ติดเลย
เออเอาให้ฟิตเลย
ไปกี่บะผมรับไป
อืม
อ่าพี่น้อง โอ้ปลามันกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะ
วิมึงวิ
ติด
ตรองให้
อืม
ปลามันกินแล้วพอกระชากไปปุ๊บมันพาไปตรงที่ว่ามันสงสัยต้องโยนนี่
มึงอีประจำเจ็บมึงอี วัดจำเจ็บอยู่
โอ้วัดแรงเกินวัดอย่างกับปลาฉลาม
ที่วัดเจ็บวัดเจ็บ
วัดเบาๆพอ
เราเล่นเลยใช่ เราเล่น
เออเอา อ่ะชุบก็ไป เออไม่นึกท้าย
จำกัด จำกัดเตรเจนมวยนี่นะ
ต้องตัดลบไว้งั้น
ที่มากัดที่
จออีนั่น
บ้าน
งอก็ไม่ได้ป่ะ
เจ๊บ้านน็อตบ้าน
ไม่ งอมัน นี่วิธีการแก้เบ็ดหักนะพี่น้องนะ เฮ้ยเอ็นนะเอ็นเอาเอ็น ดี
จางทู
พอดึงมาปุ๊บมันไอ อะไรก็ไม่หลุดเลย ดึงตั้งนาน มันเข้าหินวะเนาะ
ถ้าทัดมอย
น่าจะหินแหละ
คือจอกตอนเจ๊เอง
บ่ อ๋อ
คือหกครั้ง
วางไม่ถึงสองนาทีแล้วพี่น้องอันนี้เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย ปลาหลดโอ้ยปลาอะไรนะ
ละ สังกบาทบอกลายอย่างงี้
ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ติดตรงตรงตาเลย น้อง
โอ้มันมันมัน
เบ็ดเบ็ดหักนะพี่น้องเบ็ดหัก
นี่ขนาดเบ็ดหักนั่นนี่มัน
เฮ้ย
อิดลูกอิดเสียอิดนั่นอิดนั่นมันจะ
โชเกะ ปลาอะไรเนี่ย
พี่สบาย
อ๋อปลาสวายนะ
กดสบาย
อืมลูกสวาย
ยังไงจะได้ครับ โอ้ได้ครับได้ครับ ได้อยู่ได้อยู่
ตานี่จะมา
ฝันเอ้ยฝันมาแล้ว
เฮ้ยขวัญมา
ได้ปลาของเขาแล้ว
คิดได้ปลาแล้ว
เคยวาย เคยวาย เราพี่ด้วยนี่
หุยสองตัว เฮ้ยไอ้นี่ถูกสองตัว
สองตัวครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดสองตัว
ช็อตเด็ดสองตัวนะพี่น้อง ยกขึ้นเลยยกขึ้นวืดเลย เอ้ย เฮ้ยโคตรเท่เลยพี่น้อง
อิดมูดอิดมูด
หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนอีกหมุนอีก
ความลอย
เอาเองไม่ปล่อยก่อนค่อยหมุน นี่
โอ้เพิ่งเคยเห็นนะครับตกมา สองโตสองโตครับสองโต
ทำไมมันไม่โฟกัสวะ
เรื่องจริงนะครับนี่ไม่ได้โกหกนะครับเรื่องนี้
เฮ้ยไม่โฟกัสเลยกล้องโอ้ ติดสองตัว
เราเราเจอหรือเปล่า
คนที่ไม่เคยตกปลาได้มาสามวันวันนี้ได้สองตัวทีเดียว
ครับ
<laughs> สี่
อืมโคตรเท่เลย
กลับไปนี่เมียไม่ด่าครับได้สองตัวเลย
อืม มันเท่เกิน เท่เกินไป
อ้วนเลยลอยนะ
คมติดไหมคม ไอ้นี่ก็ห่วงแต่ ดูดบุรีเก๊ก่อนไอ้หนู
ไปไปนู่นแหละ
เอาไปนู่นนะ
ผมก็ถูกแล้วนะ
ดู
โอ้วันนี้ปลาหลากหลาย ปลากระสูบก็จะลองก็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 นะ อืม เราเอาแค่พอกินนะพี่น้องเมื่อวานเอาไปก็ประมาณกี่ตัวเมื่อวานนั้นอิด
แปดตัว
แปดตัว
ปลาเอาไปกี่ตอไม้เลยนะครับ
อืม
ครับผมไปดูมาครับ ว่าจะได้ไหม
ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่
ดีๆเด้อระวังหลุดเด้อ โอ้ยี่สกว่ะ
โอ้ยยี่สก
เฮ้ยไม่เสร็จนุ
ผมมาไงผม
ไปรับชมมาตอนนี้
อุ้ยเดี๋ยวหลุด
โอเค
มาแล้วครับพี่น้อง
น่าจะโลกว่า โลสอง
บิดงอเลยครับพี่น้อง
โอ้ยี่สุกอะไรมากินกลางค่ำวะ
เบ็ดหักนี่ทำไมมัน
ไหนเบ็ดหักตรงไหน
นี่
มันมา
เอ้า เพิ่งหักเหรอ
หักนานแล้ว
ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่
เอามาก่อนเอามาก่อน
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
โอ้ตัวเท่าผมที่ผมได้เลยนี่เนาะ เมื่อวันนั้น
ติดแบบนี้
เลยแล้ว อุ้ยฉันนึก
ใหญ่มากครับ
คุยเราไปยูหรือมัน
ตัวจับเลยวะ นี่นี่ครับ
อืม
ตัวใหญ่มากครับตัวนี้น่าจะสองโลโลหนึ่ง
นี่
โลกว่าๆครับ
คนนี้เป็นคนได้นะครับ หัวหน้ายางเนี่ย
สีเฉียงเฉียง
นี่นะครับ สุดท้าย รอบสุดท้ายแล้ว
เหยื่อหมดแล้ว
อืมเหยื่อหมดแล้ว
อุ้ยตะโก้มันหลุดเลย ตะโก้หลุดหมดเลย ไม่เดี๋ยวเอา นี่ครับวันนี้ ได้เยอะมาก โอ้โหกินวันนี้ไม่หมดแล้วเอาไว้ไว้เอทำปลาอะไรวะ ทำปลาตักแห้งก็ได้ ใช่ไหม เยอะมากเลยประมาณ ห้าหกเจ็ดโลนะวันนี้เจ็ดแปดโล คุ้มเลยครับวันนี้ ในเหยื่อเราก็หมดแล้วครับก็เป็นเวลา สี่โมงเย็น วันนี้สุขความ ถือว่าใช้ได้ฮะ นี่เหยื่อเราเหลือแค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ เก็บขยะด้วย เรามาตกหน้าบ้านของตาเราก็เก็บขยะด้วย อ่าเราก็มีผักนี่เนี่ยผัก ผักกระถินนะพี่น้อง ครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกแนว channel เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยเพราะว่า อืม คลิปช่องเก่ามัน ยังเข้าไม่ได้ เดี๋ยวยังไงว่าจะคิดดู กันอีกทีหนึ่งว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ ตัวนี้เบ็ดขึ้นข้างบนแล้วนะ
เออทองระบูด
โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ